สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสรุปที่วาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้นะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้พาไปจังหวัดร้อยเอ็ดละครับพี่น้องพาไปจังหวัดร้อยเอ็ดไปที่ไหนฮะวัดป่าโนนสวรรค์ไม่รู้ว่าใครเคยไปหรือเปล่านะฮะที่ตำบลเทิดไทยอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับซึ่งผมเคยไปแล้วก็ โอ้เป็นสถานที่แบบสวยงามซึ่งมันแปลกหูแปลกตาก็คือสร้างด้วยจากหม้อดินปั้นมือจากของชาวบ้านนะครับซึ่งคนในชุมชนเนี่ยก็ทำอาชีพเสริมด้วยการปั้นหม้อดินขายอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงบริเวณตรงจุดนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นต่อยอดเป็นโอ้โหสวยงามฮะ เป็นการต่อยอดให้มีสถาปัตยกรรมนะครับผสมผสานระหว่าง ไทย ขอมแล้วก็อินเดียมีมีทั้งไทยขอมและอินเดียสวยงามฮะเออแต่ดูแปลกหูแปลกตามากฮะน้อยครั้งที่จะมีวัดลักษณะแบบนี้ถ้าใครไม่เคยไปก็สามารถที่จะเดินทางไปได้นะครับที่ตำบลเทิดไทยอำเภอ ทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นวัดป่าซึ่งถ้าใครไปเนี่ยอาจจะดูแบบเอ๊ะทำไมทรุดโทรมจริงๆมันมันเป็นมนต์ขลังอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็เดินเดินทางไปเนี่ยฮะไปเจอตัวเลขตัวหนึ่งนะครับตัวเลขตัวนี้นี่ฮะคือท่านผู้ชมครับอยู่บนคือผมไปเจอตัวเลขตัวนี้ฮะ ไปเจอตัวเลขตัวนี้ก็คือตรงอยู่หน้าอุโบสถนะฮะอีกอีกฝั่งหนึ่ง อุโบสถนี้ก็ประดับไปด้วยหม้อดินโอ้ยหม้อดินเยอะมาก <laughs> หม้อดินเยอะมากแล้วแล้วก็ข้างๆด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าผมลงไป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 ดูแล้วแล้วลงมาแล้วไปเจอตัวเลขตัวนี้ไม่รู้ว่าใครเขียนไว้เออไม่รู้สิอืมอันนี้ <laughs> อันนี้อันนี้คนบ้าหวยกันแล้วกันเอออย่างผมกับคนบ้าหวยแหละเป็นความเชื่อส่วนบุคคลกันแล้วกันไปเจอตัวเลขตัวนี้สาม สอง สาม เก้าตอนแรกว่าหนึ่งศูนย์นะไม่ใช่พอไปดูอีกสาม สอง สาม เก้า สาม สอง สาม เก้าเอ๊ะจะมาหรือเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันต่อเนาะนี่ฮะบรรยากาศก็ประมาณนี้โอ้ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมนะไปดูเองนะฮะมันเป็นอะไรเป็นเป็นความแบบมันผสมผสานที่สวยงามเป็นเป็นคลาสสิกซึ่งไม่ได้ใหม่อะไรมากมายนะครับใหม่ๆก็ดูไปดูแบบมีมนต์เสน่ห์มีมนต์ขลังไปอีกเก่าๆแบบนี้ก็แบบแบบคลาสสิกแต่ผมชอบนะแบบเก่าๆแบบนี้นะมีนรกสวรรค์ด้วยนะเออมีนรกสวรรค์ด้วยเรื่องราวของ เป็นมีทั้งพญานาคมีทั้งเทพเทวาทั้งหลายมีทั้งดินแดนสวรรค์นรกมีวรรณคดีนะครับอันนี้เยอะมากนะ หลากหลายหลากหลายไปที่เดียวแบบเกือบจบเลย <laughs> เอามาดูตัวเลขกันต่อดีกว่านะครับตัวเลขที่ได้มานะครับเป็นญาติธรรมแหมบอกว่าให้หวยแม่นด้วยนะที่นี่แต่งวดที่แล้วไม่ได้ส่งมาให้งวดนี้ส่งมาให้ฮะส่งมาให้เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขึ้นหน้าจอก่อนเดี๋ยวค่อยจดก่อนนะเออเดี๋ยวค่อยจดดูนะตัวเลขที่ได้มาก็คือ สี่ ห้า เก้า สาม เก้า สองครับถ้าไล่จาก สี่ ห้า เก้า สอง เก้า สาม ก็ได้แต่ท่านเขียนมา สี่ ห้า เก้า สาม เก้า สอง นั่นเอง อันนี้เป็นแนวทางก่อนนะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนให้มาก็มาเล่าสู่กันฟังเผื่อดวงสมพงษ์เผื่อมันออกตัวนี้ <laughs> ถ้ามันรู้ถ้าผมรู้ว่าหวยออกตัวไหนผมก็จะซื้อเหมือนกันแหละซื้อเอาเต็มที่เลยขายไรขายนาซื้อเลยขายบ้านซื้อเลยใช่ไหมไม่มีใครรู้นะว่าหวยจะออกตัวไหนเพียงแต่ว่าพอได้มาก็ เอามาเป็นแนวทางเอามาแบ่งปันจะออกหรือไม่ออกอีกเรื่องหนึ่งแต่ที่แน่ๆอยากให้ทุกท่านทุกคนมีโชคในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนขอให้ถูกทุกท่านทุกคนเลยนะครับนี่คือ เลขวัดป่าโนนสวรรค์ สี่ ห้า เก้า สาม เก้า สอง สี่ ห้า เก้า สาม เก้า สอง ท่านผู้ชมชอบหรือเปล่าครับตัวนี้สามตัวสามชุดนี้นะครับ เก้า สี่ ห้า เก้า สาม เก้า สอง ท่านผู้ชมชอบหรือไม่อย่างไรพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับว่าชอบตัวไหนในส่วนของตัวเลขที่ได้มาผมไปเจอแล้วไปถ่ายมาก็คือ สาม สอง สาม เก้า นั่นเองตรงจุดบริเวณด้านหน้าเขาเรียกอะไรนะข้างๆนะฮะ <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับใครเห็นว่ามีประโยชน์ว่าตัวเลขที่เราชอบนี่น่าจะมาก็ลองแชร์ไปดูนะครับพบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีโชคทุกท่านทุกคนครับ